ใช่ปะ
ใช่เพื่อน
เออ
ช่วยมันตรงกับไอของพวกเราเลยวะ
แต่ทำไมด้านล่างมันได้อย่างนี้ เออตอบพวกเราเลย
เออ
เองก็ลบออก ลบไป ยังไงต่อถูกแล้วถูกแล้ว
ลบกันเหลือห้า เหลือเจ็ด เจ็ด แปดแปดแปดเก้า
ใส่จุดเติมศูนย์
ขีดเส้นใต้ดิ ใส่เครื่องหมายแล้วขีดเส้นใต้ดิใส่เครื่องหมายขีดเส้นใต้แล้วใส่เครื่องหมายลง ใส่จุดเติมศูนย์เป็นเท่าไหร่550
คูณสี่
คูณ4ก็เป็น 440ดิ
ห้า ห้า
คูณ5
500
500เท่าไหร่
ถูก
550 550
510
เดี๋ยว
อะ
ไอ
ลบกันเหลือเท่าไหร่
ตอบอะพวกเราถูกแต่ไอ
ศูนย์
เขียนเครื่องหมายด้วย
โจทย์อะพวกเราผิด
ตอบเดี๋ยวตอบ
กูก็ไปคูณ11ก็ได้
ไม่ได้คูณ11มันก็จะเป็น 365ถ้าคูณ11เป็น365อันนี้
เหมือนกัน
36.5 คนละอย่างกัน
เนี่ย
ไม่ได้เองใส่จุดผิด คูณ11เองใส่จุดผิดเนี่ย มันยังไปต่อได้มันยังไม่ต้องใส่จุดตรงนี้ถ้าคูณ11อ่ะข้อ4ตอบ 36.5
0
เหลือพวกเราถูก แต่ที่เหลือพวกเราถูกหมดเลยแหละ
ถ้าหนูคูณ11คำตอบมันจะไม่เป็น 36.5 มันจะเป็น
ใส่ศูนย์อ่ะ
เออแค่ต้องใส่ศูนย์
365
365
5 0
ขออีก2ข้อ
0
ขออีก2ข้อ
0จบ
ข้อนี้
รวมพัน 4,000 รวม
โมเม
เอา
น
ออกไปแล้ว
ไอพี่ออกไปยัง
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกแล้วอ่ะ
แบ่งปัน
ต่อไปหน้าถัดไปข้อที่1
โจทย์อะไร
3.2 หารด้วย 0.04 ไอ้ 0.004
3.2หารด้วย
เดี๋ยว
ไอ้ปัน
ไม่ปั่น
ปัน
ทำไมได้ผู้ชายวะไอ้ปานรีบทำเลยมารอเฉลยอันนี้ข้อหนึ่งต่อไปข้อที่2ทีเดียวให้เสร็จเลย
แล้วถ้าเกิดออกเป็นผู้ชายอีกอะ
ออกผู้ชายอีกก็ ผู้ชายออกพอดีไปเลย
เก๋
เจ๊ค่ะ
ลูกปลา
ลูกปลาข้อ2ลูกปลาทำข้อ2ก่อนเลย ปานทำข้อ1เลย
อันเนี้ยจริงๆมันคือเกสแต่พอนั้นมันได้
เอา
ลูกปลา
เฮ้ย
สองข้อ
ข้อหนึ่งหาร4,000ใช่ไหม
ข้อหนึ่งคูณกับอะไร
4,000
คูณกับอะไร
พัน
ข้อหนึ่งคูณกับ 1,000
เป็น4,000ใช่ไหมครู
เฮ้ยทำไมมัน 4,000 อ่ะ
ไม่รู้
สี่
ข้อ2ก็คูณกับอะไรเหมือนกัน
เป็น 40 40
40
40ใช่ไหม Kru'Plai
เฮ้ยมัน3ตำแหน่งคูณกับ 1,000 มันก็เหลือเท่าไหร่
400
400
เหลือ 4
4,000
4,000
เหลือสี่เหรอ
เหลือ4อุ้ยอย่างง่ายเลย
แล้วไอ้32อ่ะก็32เหรอ
3.2 คูณกับ 1,000 ก็เป็นเท่าไหร่
320 320ใช่ไหม
320
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
คูณกับ 1,000 ก็ต้องเป็น 3,200 นี่
3,200
3,200
3,200
3,200
ร้อยปะ ไอ้แต่
อ๋อคนนี้
ก็เหรอ
เขาหัวเราะ
4 4 0 3 8 1 3 2 4 4 6 4 5 20 4 6 20 4 6 28 28อ๋อผมรู้แล้วคูณอะไร
120
คูณอะไรลูก
80คูณ80ได้3,200ใช่ไหมครู
ไม่รู้ไอ้ลองทำดูดิเลขมันลงตัวอยู่แล้วอ่ะ
ก็ไม่ลงตัวก็
4 กับ 3 2อ่ะ
สี่มันคูณกับแปด
เฮ้ยไปไหนนะ
4832
ไอ้ป้าไปไหนลูก
เท่าไหร่เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ถึงจะได้
ใครนะ แล้วมันเดินไปทางนู้น
เดินเดินดี
ต้องมาคูณกันลบกันก่อนดิ ลบกันก่อน
เดินดีเดินดี
ลบลบลบ
ต่อไปเรียนวิชาอะไร
คอม
ห้องคอม
ไม่เรียนอะไร
ห้องสมุด
Kru'Plai ก็
ฮะ
4คูณ800หรือเปล่าหรือว่าคูณ80
40 40
ไม่รู้
งั้นเอา4คูณ80ก่อนก็ได้
โอ้มันได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้เท่านั้นแหละ
ไม่ผมหาแล้ว
300
3 4 4 8 3 2นะครู
ได้มันมี8นั่นแหละคำตอบเดียวนั่นแหละ
ผมก็แปดไงครู
อ๋อผมรู้แล้วคูณอะไร
ก็ตอบแปดไงครู
คูณ80
คูณ800
ครูข้อสองใครทำอ่ะครู
ไอ้ปั่นไง
ข้อสองไงเมื่อกี้
ไอ้ปั่น
ข้อสอง
ข้อหนึ่ง
ไอ้ปั่นข้อหนึ่ง
ข้อสอง
อ๋อลูกปลาลูกปลาลูกปลา
ลูกปลา
โอ้ย
อะไร
ใส่ศูนย์
ไม่ได้
เอา
แฟน
ปั่นลูกปลาถ้าเสร็จแล้วออกมา
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำได้เลย
ไม่ทำไมมันไม่ได้วะ
ไม่ใช่
อยากทำอ่ะ
โอ้ข้อนี้โคตรง่าย
ข้อหนึ่งง่าย
โคตรง่ายเลย
เสร็จแล้วออกมาทำได้เลย
ตอบแปด
แปดอย่างเดียวเหรอ
แปด
ไม่ได้แปด
8.0กู 8.0
เยอะคือมันเยอะเหรอ
กูพาน
ถ้าแรกเขียนก่อนคูณอะไร
80 ใช่ไหม
เอาไปคูณอะไรคูณอะไร
8.0
ก็หนูก็เขียนตรงนี้ก็ได้นี่
เออ
กูพาน
คือ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยนี่
กูพานครับ 8.0
ไม่ได้
800 800 800 800
มีแปดอยู่ในคำตอบอ่ะ เออ
ใช่ไหม800 80
ยังไม่ทำอีกเหรอ
80
ยังไม่ทำอีกเหรอ
เออ
ผ่าน 3.2นะลูกไม่ใช่
80
ไอ้ข้อหนึ่งที่ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่า
3,200 3.2 คูณ 1,000 ลบออก
ไม่เขาได้เพราะว่ามันฉลาด
เอามือไป
จุดด้วย
แต่มันไม่ยอมทำ เรามาช่วยปั่นแทน
กล่องใส่
ต่อ
เดี๋ยวปั่น
คูณ1,000
โอ้โคตรตรง
ปั่นยังไงบ้าง
ไอ้กูกี่ปั่นเหรอ
ไม่รู้
8 80เพิ่ม80 ลบลบเลยศูนย์
แล้วศูนย์อีกสองตัว ทิ้งเลยเหรอ
เออจริงได้
แล้วศูนย์ที่สองตัว
80
ศูนย์
ทิ้งเลยเหรอ
80 8
ตอบเท่าไหร่
800
ตอบ8ที่ไหนตอบ800ถูกไหมเกส
ว้า
อะไร
ศูนย์
แค่นี้เอง ก็เลขมาลงตัวข้อหนึ่งอ่ะ
8 4 3 2ไง
ใช่15คูณ1,000ก็เท่ากับ150ใช่ไหม
15หรือ
125 15แล้วเลย
15คูณ1,000
0.015คูณกับ1,000 ก็เหลือ
ใช่ ก็เท่ากับ
ต้องใส่จุดไหมอ่ะ
ก็จะเหลือ15เหรอ
นี่ไงก็ตอบไง800ไง
Kru'Plai มันก็เหลือ15เหรอ
ใช่เหลือ15ดิ
500คูณ13.85ได้ไหม
อะไรนะ
500คูณ13.85
500คูณกับ
45
43 43.85เขาเขียน13
85
อยากเร็วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น4385ส่วน100
หารด้วย15ใช่ไหม Kru'Plai ครับ
ตัดทอนตืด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 เอาไปคูณกับ5ได้คำตอบ อ่ะลูกปลาทำข้อ2
Kru'Plai ครับหาร15ใช่ไหมครับ
คูณกับอะไรลูกปลา
เอ้ย คูณ1 ล้าน
คูณ1,000
หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน
ใครเอาไก่มาโรงเรียน
ไม่
ฮะ
แกเอาไก่มาโรงเรียนลูก
ไก่ป่าครู แต่ครูเพิ่งรู้เหรอคือมันเข้าไปในนั้นตัวเองอ่ะ
ให้เขียนแล้วเขียนชื่อมันจะได้จำโต๊ะได้
มันรอดอ่ะ ตอนนี้ยังหอนทุกวันนะ
มันเป็นเกรดแย่นะตัวเนี้ย
ไก่แก่
ไปเอาความสบายใจ
แวะมา
เออ
แต่มันรอดมาว่ะ
แล้ว10เท่ากับอันนี้ถ้า 5,000เท่ากับเท่าไหร่
แล้วมาดูดู แล้วเขาโถมแล้วมันต้องอยู่กับเราค่ะตัว
ไม่ใช่ตัวนี้หรอจำเสียงได้
แล้วทำไมมันต้อง
ตัวนี้แหละมันจำเสียงได้ไหมล่ะ
ถูก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
หนูจำได้หนูจำได้
ไปต่อ
ไม่เอาพูดดัง
ตอบได้หรอ
เหลืออะไรหารกัน
เดี๋ยวนะ 7,800
7 8 4 5 0ถูกต้อง หารด้วย5ถูกตั้งหารด้านข้างก็ได้ลูกปลา
ใส่ต้น
นี่ทำผิดแล้ว
ตัวไม่
เราทำผิด
ดูด้วยนะเพื่อนทำถูกเปล่า
15คูณ ได้อะไรอะไรได้75คะ
ไม่รู้ดิ15 2 30 15 4 60
อ๋อ15 6
5 6 90
อ่ะแปลว่า15 7เอ้ยแปลว่า15
5 5 155
ลบกันเหลือ
ใช่เหรอ
3 4 ถูก
5 5 100 100
ไปต่อ
มันไปหลายลูกค้าเมื่อกี้
15 1 5 5 2 50เอ้ย
เดี๋ยวเราว่า ถูกนะ
5 5 1 15 15 2 30
เฮ้ยด้านในช่วยได้นะ
15 2 30
ไป
โอเคถูกลบด้วยเครื่องหมายลบด้วย
แล้วกัน 70 ของคุณค่าลงมา
โอเค ลงตัว
10เราเล่น
15 คูณ
อย่าง
10เอ้ย15 คูณ 3 คูณ 3เท่ากับ
15 2เอ้ย 15 คูณ 3
เออ
45
10 เราเล่นลบ
ลบ 0
10
หนึ่งศูนย์ลงมา
ใส่0
โอเค
เดิน
เอาได้แล้วศูนย์
เดิน
ตอบ
เสร็จแล้ว
ออก
ผิดแล้วเราผิดทำผิดเรา
อย่าไปแกล้งเขา ใส่ลูกน้ำด้วย
เสร็จแล้ ว เย้
เออ
Amazing Food Thailand
อะไรนะ
เอาโอเคถูกไหม
ฮะ
ถูกไหม
เวลาเหลือเฟือครับ
Amazing
5230
34ครับเหลือ
5,320
Food Thailand
เวลา
5,230
เวลามันเหลือ
ก็เหลือก็ดูก็ยังไม่ได้ปล่อยนี่
ไม่ต่อ
อ่ะฟัง
สามสี่หกสี่
เดี๋ยว ข้อ3ข้อ4ใครไม่เสร็จ หน้านี้ข้อ3ข้อ4ทำพรุ่งนี้
เอา
ภาพไหนวะ
พรุ่งนี้คาบแรกเลย
ใช่พรุ่งนี้ครับเลย
พรุ่งนี้คาบแรกเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คาบแรกถูกไหม
ล็อก
ต้มมาม่ามากินเลยดีกว่า
มาม่าครับ
ทำไม่เสร็จสอง
ไม่ไม่ ครับ
ข้อที่เหลือพรุ่งนี้
ว่ากัน
วันพุธไม่มีเรียนมีเรียนที่วันพฤหัส
ใช่ครับ
อ้าว
ไม่วันพุธเรียนพละไง
จะหาพี่แมวกะ
อีกทีวันพฤหัสเดี๋ยววันพฤหัสเราจะขึ้นเรื่องนี้
ไม่เอามาม่าครับ
เรื่องโจทย์ปัญหา
จากเกาหลีนะ
เอออร่อยเดี๋ยวไปซื้อมาม่าเออกล่องสีขาวมาของมาเยอะ
แมว
อ่ะเองงานเคลียร์แล้วนะ
เลย
จ้า
ทำข้อ3ข้อ4เสร็จเดี๋ยววันพฤหัสเอาฟังก่อนวันพฤหัสเดี๋ยวจะขึ้นการแลกเปลี่ยนเงินตรา
ครับ
งานแลกเปลี่ยนเงินตราแต่ละประเทศใช้เงินไม่เหมือนกันประเทศไทยใช้เงินอะไร
ใช้เงินบาท
เงินบาท
เงินตรา
จีนใช้เงินอะไรใครรู้บ้าง
หยวน
ญี่ปุ่น
เย
เยน
อเมริกา
ดอน
ดอลเฉยๆเหรอ
ดอลลาร์
ดอลลาร์อังกฤษ
ดอนบาทบาทบาท
เฮ้ยอังกฤษใช้เงินบาทเหรอ
ดอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอลลาร์อังกฤษใช้เงินอะไร
เหรียญ
ไม่ใช่เหรียญ
เหรียญตา ยูโร
ยูโรนี่ยุโรปอังกฤษออกจากยูโรแล้วอังกฤษใช้เงินอะไร
เออ
เหมือนขนมเค้กอะ
เมลี
เทป
เบลีนั่นอิตาลี
ปอน
อังกฤษใช้เงินอะไรเงินปอนด์สกุลเงินปอนด์เบลีนั้นอิตาลีเก่าแล้ว
เหรอ
ถ้ายุโรปในประเทศในยุโรปใช้เงินสกุลอะไร
แล้วเขียวไง
เงิน
ยูโร ใกล้บ้านเราอะลาวอะ
เราใช้
กีบ
อี
อะไรวะ พม่า
บ้าเหรอ
กีบ
จ๋า
จ้า
มึงจำได้ไงเนี่ย ไม่ใช่จาร์ดเงาจาร์ดเฉยๆลาวกีบพม่าจาร์ดใกล้เคียงอีกเขมร
กีบแล้วกีบ
เขมร
บ้าลูกขอไป
จริงจ้า
โอ้ยพี่จริงจ้า
นะเขมรเลย
ทำไมจำไม่ได้อ่ะ
อินเดีย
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 ก่อน
เงินก้อน
ก้อนหินเอาไว้
สองพยางค์อินเดียสองพยางค์
อะไรอ่ะลูเปีย
รูเปียหรือรูปีประมาณนี้แหละ
อะไรไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวสัปวันพฤหัสขึ้นเดือนนี้การแลกเปลี่ยนเงินตรา
ไม่รู้เปียก็รู้
เพราะว่าเงินของแต่ละประเทศเท่ากันไหม ไม่เท่ากันถูกไหมครับเงินของประเทศไม่เท่ากัน
ไอ้บ้า
เพราะฉะนั้นเราจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราประมาณนี้
ของเรา
โอเคเดี๋ยวเรียนวันพฤหัสพรุ่งนี้ไม่อยู่ ทำงานให้เสร็จนะครับ
ครับ
เข้าใจนะครับ
ครับ
กลับมาวันพฤหัสจะได้เรียน
ครับ
โอเค อ่ะคุณน้า
พฤหัสหรือวันพุธ
วันพุธเรียนพละ
ขอบพระคุณค่ะคุณครู
อ่ะเกม
ไม่ต้องเรียน
แล้วมึงจะสั่งหาด้วยเหรอ
เพื่อนนะ
ครูแต่ผมไม่ต้องเรียนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำ
เล่นจะเอายังไงสองคนอ่ะ